แต่ละคำได้อ่านมีจุก จากกรณีมิ้วกี้ ไปรยาอินฟลูเอนเซอร์คนดังออกมาประกาศเลิกกับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติ และมีการพูดถึงเรื่องความซื่อสัตย์ต่อกันล่าสุดเชฟแฟนเก่าได้ออกมาโต้กลับเดือด จากกรณีเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2566 อินฟลูเอนเซอร์สายแซบชื่อดังมิ้วกี้ ไปรยาโพสต์ข้อความเศร้าประกาศเลิกกับแฟนชาวต่างชาติ เหตุรักอย่างเดียว ไม่พอต้องซื่อสัตย์จริงใจด้วยยื้อมาจนถึงที่สุดแต่ยอมเจ็บแต่จบ มิ้วกี้ ไปรยาเลิกกับแฟนโพสต์ในอินสตาแกรมว่า ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ไม่มีอะไรแน่นอน โดยเฉพาะเรื่องของความรักมิ้วกี้เป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าความรักสวยงาม และเป็นพลังขับเคลื่อนมิ้วกี้ให้มีแรงบันดาลใจในทุกๆ อย่างมิ้วกี้พยายามประคับประคองทุกความสัมพันธ์เอาไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่มิ้วกี้จะทำได้ โดยเฉพาะครั้งนี้มิ้วกี้พยายามยื้อและไปต่อมิ้วกี้จริงจังทุ่มเทกับความรักทุกครั้งเสมอถ้ามิ้วกี้ตัดสินใจเปิดตัวและคบใครจริงจังในฐานะแฟน มิ้วกี้เสียใจมากที่ความรักของมิ้วกี้กับเชฟครั้งนี้ได้จบลงอีกครั้ง และมิ้วกี้พยายามยื้อให้ถึงที่สุดแต่ครั้งนี้ทำให้มิ้วกี้เรียนรู้อีกครั้งว่าความรักอย่างเดียวอาจไม่พอ มันต้องมาพร้อมกับความจริงใจและความซื่อสัตย์ มิ้วกี้รู้ดีว่าทุกการเคลื่อนไหวของมิ้วกี้จะมาพร้อมข่าวเสมอ และคนมีอีกหลายคนที่คอยรอเหยียบซ้ำเมื่อมิ้วกี้ล้มคอมเมนต์แย่ๆที่คอยตามด่ามิ้วกี้แบบสะใจตลอดเวลาแบบสนุกปากทำได้เลยค่ะหากมันทำให้คุณรู้สึกสบายใจ และมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น และขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับกำลังใจจากครอบครัวเพื่อนสนิทและแฟนๆทุกคนเจ็บแต่จบ ทว่าล่าสุดฝ่ายชายได้ออกมาโพสต์โต้กลับเดือด ถึงมิ้วกี้บอกว่าพยายามยัดเยียดบทผู้ร้ายให้ตนพร้อมบอกว่าใครกันแน่ที่ควรต้องย้อนกลับไปคิดถึงพฤติกรรมของตัวเองก่อน ดังนี้